ทางกรมตำรวจบอสตันแห่งสหรัฐอเมริกา ได้รับรายงานให้เข้าจับกุมชายหนุ่มสองคน ที่ขับรถมาจากรัฐไอโอวา เนื่องจากพวกเขาได้พกอาวุธปืนและกระสุนปืนจำนวนมาก ซึ่งจากการสอบสวน พบว่าพวกเขาทั้งสองคนต้องการที่จะไปยิงข่มขู่ผู้เล่นในงานแข่งขัน Pokemon World Championship สองพันสิบห้า เมื่อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ Hynes Convention Center ร่วมกับตำรวจสายสืบจากกรมตำรวจบอสตันและ เอฟ บี ไอ ได้เข้าจับกุมชายวัยรุ่นสองคน ชื่อว่าเควิน นอร์ตัน อายุ สิบแปด ปี และเจมส์ สตัมโบ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังจากมีรายงานเข้ามาว่าทั้งสองได้พกอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมาก โดยปืนที่ตรวจพบนั้นเป็นลูกซองบรรจุกระสุน สิบสอง นัด ปืนไรเฟิล เอ อาร์ สิบห้า พร้อมกระสุนประมาณ หนึ่งร้อย นัด และมีดพก นอกจากนี้ยังพบว่าพวกเขาได้รับเชิญเป็นผู้แข่งขันในงานแข่งเกมการ์ด Pokemon World Championship สองพันสิบห้า ในระดับ Master Division อีกด้วย จากการสอบสวนเพิ่มเติม พบว่าสาเหตุที่พวกเขากระทำการเช่นนี้ เพราะว่าต้องการข่มขู่ด้วยการยิงผู้เล่นภายในงาน ซึ่งนายสตัมโบได้โพสต์รูปภาพอาวุธปืนข่มขู่ไปก่อนหน้านี้แล้ว และพวกเขาก็ถูกจับกุมในทันทีในวันต่อมา หลังจากข่าวการจับกุมตัวได้เผยแพร่ออกไป ก็มีการพูดถึงกันเป็นวงกว้าง ว่าในการก่อความรุนแรงได้ลุกลามมาถึงวงการเกมแล้ว อย่าลืมกด subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ